รถตู้ Toyota Commuter ก็สามารถใส่จอ Android ตรงรุ่นรถได้นะคะ โดยในชุดตรงรุ่นรถก็จะมีจอ Android ขนาดหน้าจอแสดงผล สิบ นิ้วพร้อมหน้ากากและปลั๊กตรงรุ่นรถ เวลาติดตั้งเนี่ยจะติดตั้งบริเวณวิทยุเดิมนะคะ จอ Android ก็จะมีให้เลือกหลายรุ่นหลายสเปคค่ะ โดยทุกรุ่นเนี่ยเล่น ยู เอส บี ดูหนังฟังเพลง ฟังวิทยุ เอฟ เอ็ม และบลูทูธกับโทรศัพท์มือถือได้ แล้วก็เชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตดาวน์โหลดแอปพลิเคชันจาก Play Store มาเล่นได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแอปดูซีรีส์ทีวีออนไลน์แอปแดงหรือว่าแผนที่ Google Map เนี่ยก็สามารถดาวน์โหลดมาเล่นที่จอได้เลย แล้วเราก็สามารถเปิด สอง หน้าจอใช้งาน สอง แอปพลิเคชันไปพร้อมๆ กันได้ด้วยนะคะ โดยจอ Android แบบนี้เราสามารถต่ออุปกรณ์เสริม sub box preamp power amp เครื่องเสียงรถยนต์ต่างๆ รวมไปถึงจอเพดาน กล้องมองถอยหลังกล้องบันทึกเหตุการณ์ได้ค่ะ จอ Android ก็มีให้เลือกหลายรุ่นหลายสเปคนะคะ บางรุ่นก็สามารถติดตั้งกล้องรอบคันเพิ่มได้ด้วยค่ะ และนอกจากนี้จอ Android ทุกรุ่นเนี่ยเขาก็มี Equalizer ไว้ให้เราปรับแต่งเสียงเพลงเบสกลางแหลมได้ตามใจด้วยนะคะ เราก็สามารถปิดแสงหน้าจอไม่ให้รบกวนการขับขี่ได้ค่ะ ถ้าสนใจสามารถสอบถามได้เลยนะคะ